สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอัดมีรถตักนะครับเป็นตัว TCM 850 นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับ เจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็นรถตักนะครับที่มีขนาดบุ้งกี่เนี่ย3 คิวนะครับเนี่ยนะสภาพบุ้งกี่เขาก็เนียบมากๆนะครับไม่ได้มีรอยผุหรือว่ารอยทะลุของเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับเนี่ยนะฮะ850 นะครับ TCM นะครับตัวนี้ก็จะขึ้นชื่อเรื่องความดูแลง่าย ใช้งานง่ายนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว TCM ตัวนี้นะครับก็จะใช้เครื่องยนต์เหมือนกับรถยนต์ 6 ล้อ 10 ล้อบ้านเรานะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็เนี่ยนะเดี๋ยวให้ดูช่วงแขนก่อนนะครับ ช่วงแขนเขาก็เนี่ยก็แห้งเดิมดีมากๆนะครับ ไม่ได้มีรอยแตกหรือว่ารอยร้าวรอยดามอะไรเลยนะครับเนี่ยนะ แขนเดิมนะครับ สวยนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็ขนาดยางของเขานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยางเบอร์ 20.5 25 นะครับ เป็นยางมาตรฐานของรถตักไซส์ 3 คิวนะครับเนี่ยนะเดี๋ยวให้ดูสภาพเกียร์ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็แน่นอนนะครับ เน้นการใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์ torque ธรรมดานะครับ นะครับเป็นเกียร์ torque ธรรมดาลูกเดียวแบบนี้นะครับ สภาพเกียร์เขาก็แห้งสวยดีมากๆนะครับเนี่ยนะคันนี้ยางมาสวยนะครับเนียบมากๆตัวนี้นะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันครับ เนี่ยนะครับสภาพเครื่องฝั่งหัวฉีดของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับTCM 850 นะครับคันนี้มาสวยเลยนะครับ นะ TCM นะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องฝั่งนี้ให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้เป็น2มือเปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับขออภัยนะครับตะกี้มันติดลวดพันนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์นิสสันนะครับ เครื่องยนต์นิสสัน PD6 นะครับเป็นรหัสเครื่องของเจ้าตัว 850 คันนี้นะครับเดี๋ยวดูสภาพเครื่องฝั่งท่อไอเสียใกล้ๆกันนะครับ เนี่ยนะครับสภาพเครื่องแห้งสวยดีมากๆนะครับเจ้าตัวนี้นะครับหัวกงหัวเก๋งบันไดของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีรอยผุอะไรมากมายเลยนะครับ เนี่ยนะครับแห้งสวยดีมากๆโอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันนะครับแล้วก็เป็นสภาพในส่วนของเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว TCM 850 คันนี้ครับผม นี่นะครับขึ้นมานะครับในส่วนของที่นั่งด้านบนหัวเก๋งนะครับของเจ้าตัว 850 คันนี้นะครับสภาพเนี่ยก็โอเคเลยนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ control ของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบ control คู่แบบนี้นะครับลูกค้าครับเป็น control คู่นะครับด้านหลังของเขาเนี่ยก็สภาพสวยมากนะฮะตัวนี้นะครับไม่มีรอยสนิมหรือว่ารอยผุอะไรมากมายนะครับมีก็เล็กน้อยนะฮะตามอายุการใช้งานเท่านั้นนะครับมาเดี๋ยวลองนั่งดู นะฮะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับตัวนี้ก็จะมีเกียร์เดินหน้า4เกียร์นะครับแล้วก็ถอยหลัง4เกียร์นะครับตามนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลอง test ระบบกันนะครับ นี่นะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยปั๊มดีนะครับกดตัวลอยได้สบายๆเลยนะครับ นะ กดตัวลอยได้สบายนะครับปั๊มไม่โหลดนะครับเครื่องไม่วูบนะครับ การทำงานในชุดแขนของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แรงดีมากๆนะครับเร็วดีมากๆนะครับตามไม้ตามมือเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองเดินหน้าถอยหลังกันนิดนึงนะครับ test ความแรงเกียร์นะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางขวาโลดนะครับ เกียร์1นะครับ เกียร์2นะครับ เกียร์3นะครับ เกียร์4นะครับ เนี่ยนะครับเกียร์เขาก็แรงดีเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้งานได้ครบเลยนะครับโอ้เบรกดีนะฮะตัวนี้นะครับเบรกทีนี่หัวโยกเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวลองเกียร์ถอยหลังกันบ้างนะครับ เริ่มที่เกียร์1นะครับตัวนี้นะครับ2นะครับ เกียร์3นะครับ เกียร์4นะครับ เกียร์ถอยหลังเขาก็ใช้งานได้ครบเลยนะครับเบรกแรงดีมากนะฮะตัวนี้นะครับเบรกดีมากๆนะครับตัวนี้ เนี่ยนะครับ แรงเกียร์ก็เหยียบพุ่งปูดพุ่งปูดดีนะครับตัวนี้นะครับ โอเคนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับแล้วก็เป็นสภาพในส่วนของที่นั่งคนขับนะครับของเจ้าตัว TCM 850 คันนี้ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก TCM 850 คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นเบอร์โทรของอาจโดยตรงเลยนะครับแล้วก็พอลูกค้าที่ต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปพร้อมกับวิดีโอของเขาเนี่ยนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยนะฮะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถมาดูรถตัวจริงที่หน้าร้านกว้างๆแบบนี้นะครับก็ add ไลน์มาได้เช่นกันนะครับอาจจะมี location ของที่ร้านเนี่ยส่งให้กับลูกค้าทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยนะอันนี้นะครับก็มาสวยพร้อมใช้เลยนะเครื่องยนต์ปั๊มอะไรของเขาเนี่ยก็แน่นดีหมดเลยนะครับท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัว TCM 850 คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ